สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับหนูคือเก่าค่ะเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะก็ยังเป็นแนวทางรัฐบาลลาวอยู่เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่ เมื่อสักครู่นะคะ ทางช่องก็ได้ลงแนวทางของเซียนเวียงจันทร์ไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางของเซียนเตี้ยบางพลีนะคะ พ่อเซียนเตี้ยนะคะ เป็นแนวทางที่สองแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางของพ่อเซียนเตี้ยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนสองและช่องบุญนำโชคด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปนะคะ มื้อนี้พ่อเซียนเตี้ยก็มีแนวทางดีๆคือเก่านะคะมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันนะคะ ว่ามื้อนี้เซียนเตี้ยให้แนวทางตัวใดมาสิถืกใจคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆท่านบอนะคะไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับพ่อเซียนเตี้ยนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ โตจับคู่กะพลาดไปค่ะ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าพ่อเซียนเตี้ยนะคะกับมี ตัวเด่นของเพิ่นนะคะ ตัวเด่นเอาไปวิ่งเอาไปรูดสินะ เข้าไปนะคะก็คือเข้าห้านะคะสำหรับตัวเด่นนะคะนี่นะคะ อันนี้คือแนวทางเก่านะคะ ตัวจับคู่พ่อข้ามไป กับโบคิดนะ <laughs> ผมไม่ไหวคิดว่าฉลาดใจนะคะ มันมันลอยเบิ้ลในจังได เอฟ ซี นะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะลอยเบิ้ลไปนะคะ พ่อเซียนเตี้ยเพิ่นบ่ได้จับคู่หาหามาเพิ่นเอาหาหนึ่งหาสองหาสามข้ามหาสี่หาหาไปนะคะกับบ่คิดว่า สิลอยมานะคะเลขลาวกับลอยมาเบิ่นจนได้นะคะวันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะอ่ะสำหรับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ เรามาดูแนวทางวันนี้ดีกว่านะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ของพ่อเซียนเตี้ยบางพลีนะคะงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะพ่อเซียนเตี้ยก็ให้แนวทางตัวเลขมา คล้ายๆงวดเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือไม่มีเลขสามตัวนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าน้อยกว่าทุกๆเทียที่เพิ่นปล่อยมานะคะ วันนี้นะคะพ่อเซียนเตี้ยนะคะ ให้ตัวเด่นนะคะ ใครชอบวิ่งชอบรูดนะคะ อยากได้ตัวเด็ดๆเลยนะคะ แค่ตัวเดียวจังสิ พ่อให้เด่นไปที่ห้านะคะ รองเจ็ดค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเมื่อนี้ก็คือหากับเจ็ดนะคะ แต่ว่าพอวงกลมไปที่หาก็คือมั่นใจมากนะคะ มั่นมั่นใจเป็นพิเศษนะคะ ไปที่ห้านะคะ จับคู่เลขสองตัวมาให้ทั้งหมดแปดหางค่ะ เลขสองตัวแปดหางมือนี้ก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่านชัดๆอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดค่ะ มือนี้พอมากเป็นพิเศษนะคะวงกลมมาให้ด้วยสามหางนะคะก็คือวงกลมไปที่ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็สี่เจ็ดนะคะสำหรับพ่อเซียนเตี้ยมือนี้ชอบเป็นพิเศษชอบส่วนตัววาสัน ฝากตัวกันมาด้วยนะคะสามหางนะคะพอกันไปที่ สี่ศูนย์ สี่ห้า แล้วก็สี่แปดค่ะ กันสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปดวาสันนะคะ แนวทางมือนี้พอก็มีให้แค่นี้นะคะไม่มีเลขสามตัวนะคะมีแค่ตัวเด่นแล้วก็เลขจับคู่นะคะแล้วก็ตัวกันมานิดหน่อยนะ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะอ่ะ ถึงเวลาโชว์ตัวเลขแล้วนะคะ นี่ก็คือแนวทางเลขลาววันนี้นะคะของพ่อเซียนเตี้ยบางพลีนะคะงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ พ่อเซียนเตี้ยให้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะไปที่ห้ากับเจ็ดนะคะ วงกลมเน้นไปที่ห้านะคะคือ เด่นห้ารองเจ็ดวสันสำหรับใครชอบวิ่งหรือเป็นสายรูดนะคะ จับคู่เลขสองตัวมาให้แปดหางนะคะก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดค่ะ กันไปที่สี่ศูนย์ สี่ห้าแล้วก็สี่แปดนะคะ สำหรับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะเอ้าคือมีทั้งโตวงกลมมีทั้งโตขีดเส้นใต้มันแบบใดล่ะเซียนซองว่าสั่น ก็คือตัวขีดเส้นใต้นะคะก็คือตัวเน้นนะคะสำหรับพ่อนะคะส่วนตัววงกลมก็คือเน้นเป็นพิเศษว่าสั่น อันเน้นซื่อๆตัวขีดเส้นใต้นะบ่ใส่ไข่นะคะแต่ว่าถ้าตัววงกลมพิเศษใส่ไข่ด้วยว่าสั่น ตัวเน้นก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ดนะคะถ้ามาตัวกันก็จะมาสี่ห้าว่าสั่น ถ้าชอบมากๆนะคะพ่อชอบเป็นพิเศษก็คือ ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็สี่เจ็ดนะคะก็คือตัวที่พ่อวงกลมมาให้นะคะ อืม นี่ก็คือแนวทางรัฐบาลลาวของพ่อเซียนเตี้ยวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ เอฟ ซี มักบ่มักกะลองพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ พ่อเซียนเตี้ยกะ ให้ตัวเลขมาเนี่ย ก็ให้มาดูนะคะ ให้มา ให้ เอฟ ซี เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะบ่ได้หมายความว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนี่ยจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเอามาแบ่งปันนะคะ ให้ได้เบิ่งได้ชมเพิ่นคำนวณออกมาแล้วเพิ่นได้จังซี่ละว่าซั่นถูกใจบ่ตรงกันบ่จังซี่ <laughs> เอฟ ซี ที่จริงแล้ว เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ หนูก็หนูก็เชื่อว่าที่จริงแล้วนะ ทุกๆคนก่อนเฮาสิลงทุนเนี่ยเฮามีตัวเลขในใจแล้วนะคะ เรามีตัวชอบอยู่แล้วนะคะ ที่เขามาเบิงที่เขามาเบิงใน YouTube นี่ ในช่องบุญนำโชคนี่ก็คือ เอาไปประกอบกันว่า มีผู้ใดสิตรงกับเฮาบ่นะคะ มีผู้ใดสิมักโตคือเฮาคิดไว้ในใจบ่จังซี่เนาะ นี่ อันนี้ก็คือ อ่า เซียนเตี้ยเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งคือกันนะคะ ว่าเพิ่นได้จังซี่นะคะ เพื่อไปตรงใจหลายๆท่านหลายๆคนนะคะสำหรับเซียนเตี้ยนะคะ แนวทางเลขลาววันนี้ก็เป็นแนวทางที่สองแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูนะคะ แนวทางนี้นะคะกะอย่าลืมนะคะย้อนกลับไปเบิ่งของเซียนเวียงจันทน์น้ำแน่นะคะ เพราะว่าของเซียนเตี้ยนี่เป็นแนวทางที่สองนะคะ วันนี้นะคะจะพยายามนะคะทำให้ครบทั้งห้าสำนักนะคะ ยังเหลือของอาหลงยานาคีแล้วก็พ่อเซียนสุระเจ้าพ่อเลขวิ่งเหมือนเดิมนะคะสำหรับเซียนเตี้ยบางพลีนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่โชว์อีกรอบนึงนะคะ เพื่อ จดบ่ทันนะคะ เอฟ ซี บางบางท่านเพิ่นก็มักจดมากกว่านะคะ ชอบฟังแล้วก็จดตามนะคะ จดใส่กระดาษไว้ดูดีกว่านะคะ แต่ว่าบางท่านก็สะดวกแคปนะคะ ก็ได้หมดนะคะ เซียนเตี้ยบางพลีเลขลาว ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ เด่นไปที่ ห้า กับ เจ็ด นะคะ เน้นไปที่ ห้า ค่ะ จับคู่มาให้ แปด หางนะคะสำหรับชุดเน้นนะคะก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด นะคะ ฝากตัวกันมาด้วย สาม หางค่ะ ก็คือ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปด นะคะ ตัวที่พอมักแห้งมักเป็นพิเศษนะคะ ชอบมากชอบส่วนตัวชอบเป็นพิเศษก็คือตัวที่วงกลมไว้นะคะ ก็คือ ห้าศูนย์ ห้าสอง แล้วก็ สี่เจ็ด นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นชุดเต็มที่พ่อ อ่าคำนวณออกมาได้นะคะ ถ้าผู้ใดนะคะ ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะ เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักนะคะบ่จำเป็นว่าต้อง หยิบต้องจับตัวเลขชุดนี้ทั้งเบิดของพ่อก็ได้นะคะ เอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะ สำหรับแนวทางเซียนเตี้ยก็ มีเท่านี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ จนจบคลิปนะคะ และก็ค่อยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซียนซองและกับบุญนำโชคนะคะ เดี๋ยวแนวทางหน้านะ จะเป็นของใครนะคะ ก็ คอยติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ